การปลูกมะนาวในเข่งเป็นทางเลือกสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยที่ต้องการที่จะปลูกมะนาวไว้รับประทานเองนะครับดินเดิมจะต้องอยู่ต่ำกว่าปากเข่งอย่างน้อยก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วใช้คัตเตอร์เนี่ยกรีดถุงนะครับ เอาถุงเพาะเนี่ยออกอย่าให้ตัวดินตัวนี้แตกก็คือเขาจะทำให้มะนาวเนี่ยโทรมแล้วก็เหี่ยวจากนั้นเราก็เอาลงหลุมเราต้องจัดต้นมะนาวเนี่ยให้อยู่ตรงกลางตั้งให้ตรงรับรองว่าวิธีนี้ได้ผลแน่นอนครับ
สวัสดีครับผมท็อปจากช่องแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับ สำหรับในวันนี้ครับจะพามาดูวิธีการปลูกมะนาวในเข่งครับเป็นเทคนิคจากทางอาจารย์นิติดวงวันทอง รายละเอียดและวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมกันเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาปลูกมะนาวในเข่ง การปลูกมะนาวในเข่งเนี่ยคือคนที่มีพื้นที่น้อยก็สามารถที่จะปลูกได้สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้เราสามารถที่จะบังคับให้มะนาวเนี่ยออกนอกฤดูได้สุดท้ายก็คือการดูแลเนี่ยง่ายนะครับเป็นทางเลือกสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยที่ต้องการที่จะปลูกมะนาวไว้รับประทานเองนะครับเพราะว่ามะนาวเนี่ยถือเป็นพืชสวนครัวที่เราต้องใช้กันอยู่เป็นประจำ สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมมาก็คือกิ่งพันธุ์มะนาวเป็นตัวนี้เป็นกิ่งตอนแล้วก็มีเข่งพลาสติกมีดินปลูกมีบัวรดน้ำแล้วก็น้ำสุดท้ายก็คือคัตเตอร์นะครับ สำหรับต้นมะนาวที่จะเอามาปลูกในเข่งนะครับเราก็เลือกเอามะนาวสายพันธุ์ที่เราต้องการนะครับเอาสายพันธุ์ที่เราชอบกิ่งที่จะนำมาปลูกในเข่งเนี่ย กิ่งพันธุ์นะครับเป็นต้นพันธุ์เนี่ย เราควรที่จะเลือกเอาเป็นกิ่งตอนนะครับเพราะว่ามันจะเหมาะกับการปลูกในเข่งแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับการเลือกกิ่งมะนาวมาปลูกเนี่ยเป็นกิ่งที่ตรงลำต้นหรือกิ่งเนี่ยต้องตรงแล้วก็ปลอดโรคนะครับ สำหรับเข่งที่จะมาใช้ ในการปลูกมะนาวนะครับควรจะเลือกเอาเป็นเข่งพลาสติกซึ่งจะมีสภาพที่คงทนกว่าเข่งไม้ไผ่นะครับแล้วก็ขนาดของเข่งเนี่ยเราต้องสามารถที่จะยกได้ในเวลาที่เราใส่ดินไปแล้วนะครับก็คือเราเลือกมาเนี่ยเป็นขนาด สูงสิบนิ้ว นะครับกว้างสิบห้านิ้ว ดินปลูกมะนาวเนี่ยควรที่จะเป็นหน้าดินแล้วก็สามารถที่จะระบายน้ำได้ดีหรือจะเป็นดินบริเวณโคนต้นไม้นะครับที่มีซากอินทรีย์วัตถุค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราดินใส่เข่งมาแล้วเราก็เตรียมหลุมปลูกนะครับเราเตรียมหลุมปลูกก่อนนะครับเราโกยดินบริเวณตรงกลางเข่งออกเพื่อที่จะเปรียบเทียบความสูงนะครับของถุงก็คือลักษณะของดินเดิมจะต้องอยู่ต่ำกว่าปากเข่งอย่างน้อยก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วเพื่อที่จะเวลาเราที่จะลดน้ำนะครับก็คือน้ำจะไม่ได้ล้นปากเข่งออกไปด้านนอกเมื่อเราเตรียมตำแหน่งที่จะปลูกเรียบร้อยแล้วเราก็จะยกกิ่งพันธุ์ขึ้นมาเพื่อที่จะใช้คัตเตอร์เนี่ยกรีดถุงนะครับ เมื่อกรีดถุงเสร็จเราก็เอาถุงถุงเพาะเนี่ยออกนะครับอย่าให้อย่าให้ตัวดินตัวนี้แตกก็คือเขาจะทำให้มะนาวเนี่ยโทรมนะครับแล้วก็เหี่ยวจากนั้นเราก็เอาลงหลุมได้เลยในการลงหลุมปลูกเราต้องจัดต้นมะนาวเนี่ยให้อยู่ตรงกลางแล้วก็ ตั้งให้ตรงนะครับแล้วก็เริ่มโกยดินใส่เลย จากนั้นก็เอาดินส่วนที่ที่เราเตรียมมาเผื่อเอามากบให้ถึงบริเวณดินเดิมนะครับเวลาเราเอาดินใส่เราก็จะให้มีความสูงของดินนะครับดินที่เอามาใส่ใหม่อยู่ในระดับดินเดิมมะนาวจะสามารถปรับตัวได้เร็วขึ้นต่อจากนั้นเราก็รดน้ำนะครับ ในการปลูกมะนาว ในเข่งในวันแรกที่เราปลูกเราต้องสังเกตว่าในการรดน้ำเนี่ยต้องให้ความชื้นเนี่ยลงมาถึงก้นเข่งให้ได้ถ้ายังความชื้นยังไม่ถึงเราก็รดน้ำอีกนะครับ ครับหลังจากที่เรารดน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเราก็สังเกต ความชื้นถ้าเกิดความชื้นลงไปถึงก้นเข่งแล้วก็คือเสร็จขั้นตอนในการปลูกนะครับ ขั้นตอนและวิธีการดูแลรักษาคือเราปลูกมะนาวในเข่งนะครับเราต้องการที่จะให้เขาติดดอกออกผลในเข่งไปเลยเราจะให้น้ำสัปดาห์ละครั้งหรือสองครั้งพอแล้วเราก็จะมีการให้ปุ๋ยหลังจากสัปดาห์ที่สามก็คือเราจะให้ปุ๋ยทุกๆสองสัปดาห์ในระยะแรกก็คือเราควรที่จะมีการพรางแสงบ้างหรือว่าเก็บไว้ในเรือนเพาะชำก่อนประมาณสามสัปดาห์หลังจากนั้นเราก็ให้โดนแสงแดดได้แล้วก็สามารถที่จะให้ปุ๋ยได้เลยและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับมะนาวนะครับเราควรที่จะหมั่นที่จะดูแลเรื่องโรคและแมลงนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ชมรายการอยู่แล้วก็มีพื้นที่ที่จำกัดต้องการที่จะปลูกมะนาวท่านก็สามารถที่จะนำวิธีการปลูกมะนาวในเข่งไปใช้ได้นะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะปล่อยให้มะนาวเนี่ยติดดอกออกผลได้ในเข่งเลยแล้วก็สามารถที่จะบังคับนอกฤดูได้สำหรับคนที่อยากปลูกมะนาวอยากมีมะนาวไว้ทานเองนะครับในช่วง ระยะเวลาที่มะนาวมีราคาแพงเนี่ยก็สามารถที่จะนำวิธีนี้ไปใช้ได้เลยรับรองว่าวิธีนี้ได้ผลแน่นอนครับ